มา อ้าว อ๋อ เออ มันคล้ายกันนึกว่าคำถามเดียวกันนะ เขาถามว่าสอบถามครับ ระหว่างที่รอซื้อหุ้นที่มีราคามอส สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เหมือนกันจริงๆครับ
เราควรเอาเงินไปลงทุนหุ้นประเภทไหนที่มีประโยชน์กว่าการเก็บเงินเฉยๆในบัญชีครับ
อืม <coughs> บอกตรงว่าส่วนตัวไม่ไม่ <coughs> ไม่ได้พักเงินมากนักอะคือก็เต็มที่เลยนะ
อืม
<coughs> ก็จะพักเงินในหุ้นที่ในหุ้นที่มีส่วนลดมากอีกตัวหนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อืม
เข้าใจไอเดียปะ <coughs> คือสุดท้ายเราเราทำงานเยอะอะคือมันจะไม่ค่อยเจอเหตุการณ์นั้นอะเหตุการณ์ที่ว่า
ครับ
<coughs> ตอนนี้ <coughs> เราตอนนี้เราเรามีเรายังหาหุ้นที่มีส่วนลดสามสิบไม่เจอประเด็นคืออย่างนี้ <coughs> ใช่ไหม
อา
แล้วเงินตรงนี้จะทำยังไงดีประมาณนี้นะครับคือต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นพี่แล้วกันนะถ้าเป็นพี่พี่ก็
พี่ก็เลยพี่ก็จะไปฝากใน ที่มีส่วนลด สี่สิบ <chuckles>
<laughs>
เออ อันนี้แบบกวนโอ๊ยเฉย ๆ นะ อาต่อ
เออเออเออ
ๆ <chuckles>
คือคือคือส่วนตัวก็จะไม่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 ทำอ่ะไม่ไม่เอาเงินไปพักอ่ะเพราะว่าคือถ้าพักแล้วมันมีความเสี่ยงอ่ะเบิร์ตเช่นเป็นหุ้นที่แบบเอ้ยแบบผลตอบแทนต่ำเอ้ยพูดผิดพูดผิดเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นหุ้นที่ส่วนลดน้อยอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงอ่ะเสี่ยงต่อราคาหุ้นจะขาดทุนเปล่าๆอ่ะจะเอาเงินไปทำอย่างนั้นทำไมใช่ไหม
อืมอ๋อ
คือวิธีการของพี่คือจะเป็นอย่างนี้ด้วยความที่เราทำงานเยอะอยู่แล้วเราจะมีหุ้นใน list เนี่ยเยอะหมายว่ามีหุ้นถูกก็เยอะแยะเลยมีหุ้นถูกเยอะแยะเลยแต่ว่าจะมีหุ้นหลายประเภทอ่าเอาของจริงดีกว่าสมมติมีหุ้นโตช้าอ่านึกออกไหมมีหุ้นโตช้ามอสามสิบโอเคปะมีหุ้นโตกลางมอสามสิบมีหุ้นโตเร็วมอสามสิบอ่ะพี่ถามเบิร์ตนะพี่ถามว่าถ้าพี่ตั้งเป้าสูงเนี่ยพี่ควรลงทุนในหุ้นประเภทไหน
อืม อืม หุ้นโตกลาง โตช้า โตเร็ว มอส สามสิบ เท่ากัน ก็ควรจะเอาโตเร็ว
เท่ากัน ต้องโตเร็วเพราะพี่ตั้งตั้งตั้งเป้าค่อนข้างสูงใช่ไหมก็ต้องเป็นหุ้นโตเร็วมอเยอะๆหน่อยถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ
<coughs> แต่
ครับ
ถ้าบางช่วงบางเวลาเบิร์ตพี่เนี่ยหาหุ้นโตเร็วอะมอสามสิบไม่ได้ทำไงนี่ประเด็นอยู่ตรงนี้อันเนี้ยพี่ก็จะอาจจะเอาเงินเนี่ยมาพักไว้ในหุ้นโตกลางมอสามสิบแทนถ้าหุ้นโตกลางมอสามสิบไม่มีก็ไปพักในหุ้นโตช้ามอสามสิบแทน
อืม อืม
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมี <coughs> อย่างเงี้ยมี
แล้วพอเจอ พอสมมุติ สอง เดือนถัดมาเจอหุ้นโตเร็ว มอส สามสิบ พี่จะย้ายเปล่า?
สวิตช์เลยย้ายสิ
อา
ก็พักเงินไง <coughs> เพราะอะไรถามว่าทำไมถึงพักเงินในกลุ่มนี้เพราะว่าเอ่อหุ้นน่ะนะ
อืม
<coughs> พอมีส่วนลดเยอะๆแล้วเนี่ยมันมีความปลอดภัยมันมีคำนี้เขาเรียกว่าไม่แพ้ ไม่แพ้
อา
พอไม่แพ้ก็แปลว่าไม่ขาดทุน
อืม
แต่ก็มีโอกาสใช่ไหมที่แบบว่า ถ้าตลาดมารับรู้เขามาอะไรเขาเนี่ย ราคาเขาอาจจะขึ้นมาได้ นั่นก็เป็นการพักเงินที่ดี
อืม
คือเป็นการพักเงินที่ ไม่เสี่ยงอ่ะ หรือเสี่ยงน้อยอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า เป็น เป็นการพักเงินที่มีความเสี่ยงต่ำๆ มีความเสี่ยงต่ำมากที่จะขาดทุน แล้วก็มีเผื่อฟุกๆว่า เฮ้ย แบบตลาดรับรู้ก็ราคาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ จะพักเงินแบบนี้
อืม
แต่ถามว่าถ้าไม่มีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ก็ ก็ไม่ครับ ก็ ก็ถือเงินสดอะไรอย่างเงี้ย
อืม คืออันนี้เข้าใจคนถามนะ แต่ว่าอย่างที่พี่ภาสบอกคือ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหย่อนให้ตัวเองหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวพอ คือเหมือนหามอส สามสิบ ไม่ได้ แต่ก็จะไปพัก เงิน อะไรเงี้ย
อันตรายอ่ะ
เออ อันนี้พูดถึงแบบพักอยู่ในหุ้นด้วยกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ประเด็นอื่นนี่เรา เราเคยคุยกันมาแล้วนะ ไปพักที่อื่น อะไรเงี้ย แต่ว่าพูดถึงพักอยู่ในหุ้นด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวพอเราหย่อนได้ทีหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะ หย่อนง่ายขึ้น ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
<clears throat> มันก็อีกประเด็นหนึ่ง
อืมพี่ก็คือเหมือน เหมือนจะมีกฎ กฎเหล็กไว้เลยว่า เอาให้มอส สามสิบ ดีกว่านะครับ
ใช่ ก็ปลอดภัยแน่นอน
อืม อะ โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ